ดราก้อนบอลฮะไคตอนที่ สิบเอ็ด เทพทำลายล้างโกคูไปพบกับราชาของชาวไซย่าจักรวาลที่ หก สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับ dragonball ทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็น dragonball hakai ในตอนที่ สิบเอ็ด นะครับและเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็คือ fan-made ไม่ได้เกี่ยวข้องกับจักรวาลหลักเลยนะครับถ้าใครยังไม่รับชมตั้งแต่ตอนที่ หนึ่ง เลื่อนไปใต้คลิปได้เลยนะครับผมแปะ playlist ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเพื่อไม่เสียเวลาไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยดีกว่า ด้วยเหตุการณ์ของดราก้อนบอลฮะไคในตอนที่ สิบเอ็ด นะครับเหตุการณ์นั้นถูกตัดกลับมาที่จักรวาลที่ หก หลังจากที่โกคูนั้นได้รับเลือกให้กลายเป็นเทพทำลายล้าง หลังจากนี้นะครับเขานั้นต้องฝึกฝนอย่างหนัก เพื่อให้เป็นเทพทำลายล้างได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดยโกคูสภาพสะบักสะบอมสุดๆเลยนะครับได้พูดกับวาโดสให้ตายเถอะถึงตอนนี้เนี่ยเราจะได้เป็นเทพทำลายล้างแล้วก็ตามที แต่ยังไงก็แล้วแต่ช่องว่างพลังของคุณวาโดสกับเราเนี่ยมันต่างกันเหลือเกินนะขณะคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยยังแข็งแกร่งมากเลยในการต่อสู้ วาโดสจึงตอบกลับไปในทันทีฉันเนี่ยไม่ได้คิดกับท่านโกคูแบบนั้นนะฉันสาบานได้เลยแต่ในแง่ของการต่อสู้ก็ถือได้ว่าท่านโกคูนั้นก้าวหน้าไปเยอะเลยจากการเป็นเทพทำลายล้างจากก่อนหน้านี้เรียกได้ว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาท่านโกคูนั้นก็พัฒนามาได้ไกลแล้วโกคูเมื่อได้ยินแบบนั้นก็เห็นด้วยกับวาโดสนั่นก็เป็นเรื่องจริงเหมือนกันนะในตอนแรกเราเนี่ยแทบควบคุมร่างกายตัวเองไม่ได้เลยด้วยซ้ำและพลังของเรานั้นก็แทบไม่เหลือเลยในการต่อสู้เราเนี่ยแทบจะไม่สามารถโจมตีได้เลยการโจมตีของเรานั้นแทบทำลายล้างอะไรให้รุนแรงไม่ได้เลยด้วยซ้ำอีกทั้งดันมาทำลายร่างกายตัวเราเองอีกมันก็จริงอย่างที่วาโดสพูดนั่นแหละถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะยังไม่ได้สมบูรณ์แบบก็ตามทีแต่เรานั้นก็สามารถต่อสู้ได้ดีขึ้นโดยที่ไม่เสียการควบคุมตัวเองแล้ววาโดสก็เลยตอบกลับไปเป็นเรื่องจริงที่ตอนนี้เนี่ยท่านโกคูสามารถควบคุมพลังตัวเองได้ดีขึ้นแล้วแต่ยังคงมีข้อจำกัดกว่าคือคุณนั้นไม่สามารถปล่อยพลังออกมาในการต่อสู้ได้มากเพียงพอเพราะถ้าหากคุณนั้นเนี่ยไม่สามารถควบคุมพลังได้หากใช้พลังที่มันรุนแรงมากเกินไปก็สามารถทำลายจักรวาลนี้ได้เลยหรือถ้าใช้น้อยเกินไปก็ไม่สามารถที่จะหะใครใครได้โกคูนะครับเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ตอบรับนะครับคำสั่งสอนนี้นะครับและบอกว่าเขานั้นจะทำให้ดีที่สุดเองวาโดสจึงตอบกลับไปดีแล้วค่ะในตอนนี้เนี่ยท่านโกคูสามารถหยุดพักในการฝึกฝนได้บางทีแล้วการพักผ่อนก็ส่งผลดีต่อความก้าวหน้าของเราด้วยนะคะในเมื่อคุณสามารถควบคุมพลังตัวเองได้เพียงเล็กน้อยแล้วเราจะออกไปเดินเล่นกันเพื่อทำความรู้จักกับจักรวาลสักหน่อยแล้วกันมีสถานที่ไหนบ้างที่ท่านโกคูนั้นเนี่ยต้องการจะไปดูเป็นพิเศษหรือเปล่าโกคูเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ดีใจสุดๆเลยโอ้ยเป็นเรื่องที่ดีเลยฉันเนี่ยอยากจะต่อสู้กับคนอื่นเหลือเกินในตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยก็อยากจะไปดูดาวเคราะห์ของชาวไซย่าเหมือนกันนะว่าเป็นยังไงหรือบางทีแล้วก็อยากไปที่ดาวโลกของจักรวาลนี้ว่าเป็นยังไงบ้างวาโดสนะครับจึงเสนอความคิดเห็นไม่รู้เหมือนกันนะว่าท่านโกคูนั้นเนี่ยอยากเจอกับพี่โตหรือเปล่าที่เคยต่อสู้กับท่านโกคูก่อนหน้านี้และถ้าหากท่านโกคูนั้นสามารถเพิ่มพลังของท่านได้แบบเต็มประสิทธิภาพแล้วล่ะก็บางทีแล้วท่านโกคูนั้นอาจจะผิดหวังก็ได้ที่ได้ต่อสู้กับพี่โตเป็นเพราะว่าพลังของท่านโกคูนั้นได้หลุดโลกหลุดจักรวาลไปแล้วและเผลอๆท่านโกคูนั้นอาจจะสามารถโจมตีและทำลายจักรวาลได้เลยด้วยซ้ำนั่นแหละคือความแข็งแกร่งในฐานะเทพทำลายล้างว่าแต่ว่าเนี่ยเราไปเยือนที่ดาวซาราดะหรือเปล่าซึ่งเป็นดาวของชาวไซย่า อาจจะเป็นความคิดที่ดีนะคะโกคูเมื่อได้ยินแบบนั้นก็เลยตอบกลับไปถ้าให้เราเดานะว่ามันคงเป็นการต่อสู้ที่ไม่สนุกเลยถ้าหากเรานั้นแข็งแกร่งขนาดนั้นและใช้พลังทั้งหมดของเราไม่ได้เป็นนั้นว่าเราไปที่ดาวสารดาของชาวไซย่ากันดีกว่าเพราะว่าเราเนี่ยก็ใช้ชีวิตอยู่บนโลกมาทั้งชีวิตอยู่แล้วคงไม่ได้มีอะไรน่าสนใจสักเท่าไหร่แต่ในอนาคตน่ะเราต้องไปเยือนที่โลกแน่นอนวาโดสนะครับจึงตอบรับโกคูและบอกว่าให้โกคูนั้นพักผ่อนวันนี้ก่อนและวันพรุ่งนี้เราจะไปเยือนที่ดาวสารดาดาวของชาวไซย่ากันและวันถัดไปโกคูได้ไปดาวสารดาดาวของชาวไซย่ากับวาโดสโกคูนะครับเมื่อได้เห็นบ้านเมืองถึงกับตกใจโอ้โหปราสาทนั้นโคตรเจ๋งเลยฉันไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ยว่าอารยธรรมของชาวไซย่านั้นจะพัฒนามาไกลได้ขนาดนี้แต่วาโดสนั้นได้ทำการอธิบายโดยบอกแล้วว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปดาวเคราะห์สารดาได้ผ่านการขัดแย้งมาหลายครั้งแล้วในหน้าประวัติศาสตร์แต่ในช่วงหลายสหวรรษที่ผ่านมาดูเหมือนว่าจะพัฒนาไปมากจริงค่ะและทุกวันนี้มันเป็นดาวดวงหนึ่งที่มีอารยธรรมเนี่ยที่ก้าวไกลที่สุดเลยในจักรวาลที่หกด้วยชาวไซย่านั้นมีพลังที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลนี้ในเหล่าบรรดาตำรวจอวกาศของจักรวาลที่หกหรือถ้าให้เปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยมันก็เหมือนเนี่ยกับสายตรวจอวกาศจักรวาลที่เจ็ดนั่นแหละค่ะที่มีชาวไซย่าของดาวสารดานั้นที่ทำอาชีพนี้อยู่โกคูเมื่อได้ยินแบบนั้นก็เลยตอบกลับไปในทันทีอ่าเราเริ่มเข้าใจแล้วล่ะเหมือนได้เคยได้ยินว่าคาเบะก็พูดเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าชาวไซย่านั้นเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นวีรบุรุษหลังจากนั้นนะครับเราจะเห็นว่าชาวไซย่านะครับที่อยู่บนดาวนั้นเนี่ยได้สังเกตเห็นแหละครับว่าโกคูได้มาที่นี่โกคูสังเกตได้แหละครับว่าทุกคนมองเขานะครับด้วยสายตาที่แปลกไปโกคูก็เลยถามว่าแต่ว่าเนี่ยทำไมเขาถึงต้องมองอะไรแบบนั้นด้วยล่ะวาโดสก็เลยพูดกลับไปเป็นเพราะว่าพวกเราเนี่ยอยู่ใกล้ปราสาทหลวงของพวกเขามากเกินไปยังไงล่ะมันเป็นสถานที่ต้องห้ามหลังจากนั้นเราจะเห็นว่าชาวไซย่านั้นได้มาขวางเอาไว้พวกแกเป็นใครกันทำไมถึงมาที่นี่แกไม่รู้หรือไงว่าพื้นที่นี้เนี่ยเป็นพื้นที่ต้องห้ามโกคูนะครับก็เลยตอบกลับไปในทันทีเราเนี่ยไม่ได้ต้องการมีปัญหาอะไรนะแต่เราเนี่ยแค่ต้องการเจอคาเบะเกลแล้วก็คาลิฟูล่าเท่านั้นเองชาวไซย่าคนนั้นนะครับก็เลยพูดกลับไปแกต้องการอะไรในตัวของหัวหน้าของเราและแกนั้นเนี่ยทำไมถึงรู้จักพวกท่านด้วยหรือว่าพวกแกสองคนนั้นเป็นโจรโกคูได้ยินแบบนั้นก็เลยสงสัยอะไรการโจรทำไมถึงคิดว่าพวกเราเนี่ยเป็นคนเลวล่ะฮะแต่แล้วก็มีเสียงปริศนาสั่งให้ชาวไซย่านั้นหยุดนะครับซึ่งก็ไม่ได้เป็นคนที่พวกเรานั้นไม่รู้จักนะเป็นคาเบะนั่นเองนะครับที่สั่งให้หยุดด้วยคาเบะนั้นนะครับก็บอกให้คนอื่นนั้นน่ะไปซะนะครับเดี๋ยวเขาเนี่ยจะเป็นคนต้อนรับนะครับในตัวของโกคูและก็วาโดสเองและคาเบะก็ถามวาโดสแหละว่าว่าแต่ว่าคุณวาโดสคุณโกคูทำไมถึงมาที่นี่ล่ะครับแล้วทำไมกันเนี่ยท่านแชปป้าอยู่ที่ไหนกันแล้วอาจารย์เบจิต้าล่ะอยู่ที่ไหนโกคูก็เลยตอบกลับไปอ้าอ้าอ้าลืมไปลืมบอกนายเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อาจจะพูดยาวนะแต่ฉันพูดสั้นๆให้เข้าใจเลยก็ได้แชปป้าในตอนนี้เนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่เป็นเทพทำลายล้างแล้วจึงทำให้ฉันเนี่ยได้รับการเลือกจากเซนจังเนี่ยให้กลายเป็นเทพทำลายล้างคนใหม่ของจักรวาลนี้แทนยังไงล่ะคาเบะได้ยินแบบนั้นถึงกับตกใจเอ่อเทพทำลายล้างคนใหม่แล้วชุดของคุณก็ทุกอย่างครบเลยโกคูนะครับก็เลยตอบกลับไปใช่ไหมล่ะนายตกใจงั้นเหรอคาเบะก็เลยตอบกลับเอ อท่านท่านโกคูครับได้โปรดอย่าบอกผมนะว่าที่ท่านมาที่นี่เพื่อทำลายล้างดาวซาราดาของผมโกคูก็ได้ตอบกลับไปนี่นายใจเย็นๆหน่อยฉันมาที่นี่เนี่ยเพื่อทำความรู้จักกับพวกนายเท่านั้นแล้วก็ทำความรู้จักกับดาวดวงนี้ให้ดีขึ้นเท่านั้นเองคาเบะก็เลยตอบกลับไปในทันทีโอ้ยผมรู้สึกโล่งใจหน่อยแล้วกันเนาะแต่ในตอนนี้เนี่ยผมอยากพาท่านโกคูเนี่ยให้ไปพบกับกษัตริย์ของพวกเราสักหน่อยผมเชื่อว่ากษัตริย์ของพวกเรานั้นคงชอบที่มีคนระดับพระเจ้าเนี่ยมาเยี่ยมเยียนเขาถึงที่นี่โกคูเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ดีใจโอ้ยมันฟังดูยอดเยี่ยมเลยนะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรารีบไปกันเถอะโกคูที่เห็นว่าเหล่าทหารนั้นทำการเคารพคาเบะนะครับแบบมากๆเลยนะครับก็เลยถามคาเบะนี่คาเบะว่าแต่ว่าเนี่ยนายเนี่ยได้รับความเคารพเนี่ยจากพวกทหารพวกนี้มากเลยนะตั้งแต่นายมาเนี่ยพวกนี้เนี่ยก็ไม่เห็นกล้าถามอะไรเกี่ยวกับฉันหรือแม้กระทั่งวาโดสเลยคาเบะจึงตอบกลับไปในทันทีเป็นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยถือได้ว่าเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดของที่นี่ครับผมเนี่ยใหญ่ที่สุดแล้วรองไปจากกษัตริย์เพียงแค่เท่านั้นเองโกคูก็เลยถามคาเบะว่าแต่ว่าคาลิฟูล่ากับเกลล่ะพวกเขาไปไหนกันหรอพวกนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่ในกองทัพของนายหรือไงคาเบะนะครับรีบห้ามโกคูในทันทีท่านโกคูครับได้โปรดอย่าเอ่ยชื่อพวกนั้นต่อหน้าทหารของผมเลยเพราะว่ามันเกิดเรื่องบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเดี๋ยวผมค่อยอธิบายภายหลังแล้วกันครับหลังจากนั้นคาเบะจึงพาโกคูนะครับไปที่บัลลังก์ของกษัตริย์นะครับเพื่อเจอกษัตริย์นะครับของชาวไซย่าในจักรวาลที่หกโดยคาเบะนั้นได้พูดแนะนำตัวโกคูต่อกษัตริย์ของตนเองท่านกษัตริย์ครับตอนนี้ผมได้นำสองคนที่สำคัญได้มาพบกับท่านคนแรกคือท่านวาโดสที่เป็นเทวดาคนที่สองท่านโกคูผู้ที่เป็นเทพทำลายล้างของจักรวาลพวกเราครับกษัตริย์นะครับของชาวไซย่าเมื่อได้ยินแบบนั้นก็เลยตอบกลับไปในทันทีโกคูเทพแห่งการทำลายล้างงั้นเหรอแปลว่าตอนนี้แชปป้าไม่ใช่แล้วสินะคาเบะจึงตอบกลับไปใช่แล้วครับท่านโกคูในตอนนี้เป็นเทพทำลายล้างองค์ใหม่ของจักรวาลของพวกเราครับกษัตริย์เมื่อได้ยินแบบนั้นจึงตอบรับโอเคข้าเข้าใจแล้วให้เขานั้นเข้ามาได้ข้าอยากจะพบเจอเทพทำลายล้างองค์ใหม่และก็เป็นการเปิดตัวนะครับราชาของชาวไซย่านะครับโดยเขานั้นนะครับได้ก้มลงพร้อมกับคำนับในตัวของโกคูเป็นเกียรติอย่างสูงที่เทพทำลายล้างนั้นได้มาเยือนณสถานที่ของข้าช่างเป็นเกียรติที่น่าภูมิใจสุดๆแล้วก็เป็นการจบไปนะครับสำหรับดราก้อนบอลฮะไคในตอนที่สิบเอ็ดนะครับก็เดี๋ยวสมการรอคอยหรือเปล่าคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยนะเพราะเชื่อว่าหลายคนนั้นอยากจะดูเนื้อเรื่องของโกคูนะครับตอนนี้เนี่ยมันก็วนมาแล้วนะครับสามารถรับชมได้และเหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็น fan-made ไม่ได้เกี่ยวข้องกับจักรวาลหลักนะครับและถ้าใครนั้นอยากจะรับชมตั้งแต่ตอนที่หนึ่งนะครับเลื่อนไปใต้คลิปเลยนะครับผมแปะ playlist ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ